สวัสดีครับ เปิดมาพี่น้องพ้อกันเลยครับผม นี่ครับ พาพี่น้องมาเที่ยวครับบ่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มแรกครับผม มาถึงเราก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วก็มากราบไหว้พระครับผม หลายคนพี่น้องเห็นแบบนี้ก็คือสิรู้จักอยู่ดอก วัดถ้ำผาเด่นครับผม จังหวัดสกลนครครับ บรรยากาศร่มรื่นครับผมต้นไม้โอ้สวยงามครับ บ่เว้าหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้แกะสลักหินครับผม ต้นไม้ครับผม เสานี่คือเอาต้นไม้ ใหญ่มาเฮ็ดครับ ลงสแลกแบบสวยงาม ไปเบิ่งข้างล่างมานี่ครับ นี่คือรายชื่อครับผมผู้ทำบุญครับ
เชิญร่วมทำบุญนะคะ เขียนผ้าตุงสวรรค์นะคะแผ่นละ20 บาทตามสีวันเกิดนะคะ ร่วมทำบุญค่ะ เชิญร่วมทำบุญเขียนผ้าตุงสวรรค์นะคะแผ่นละ20 บาท
สุดยอดครับต้นไม้นี่งาม รูป ครุฑครับ แกะสลักใส่แผ่นหินครับผม สุดยอดครับ ครับ ไป ข้างบนครับ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง วิวครับ อันนี้เราแลกเหรียญมาเป็นการทำบุญครับผม นะก็จะมีบาตรให้โยนครับ โยนเงินให้ลงบาตรนะครับผม ไปเอามาโยนมันพี่น้อง มีหลายอย่างครับ
ฮ้อนอยู่บ่ฮะ
ถูกหวย
ให้มันฮ้อนกระโทษบ่อีไม้
มีความสุข หลายอย่างครับ
ผู้ท่าโน้ตอีก
โอ้ บ่เข้าว่ะ โยนบ่เข้าว่ะ โยนบ่เข้าครับ นี่เข้าแล้วครับ อันนี้ถูกหวยครับ
โอ้ยเขาทั้งสอง 2 บาทเลย
โอ้ยบ่เข้าครับ
มาลงอยู่วะ โอ้ยถือหวยนี่ว่า
งวดนี้เต็มๆครับผมเข้าไปแล้วครับ เอา
โอ้ยอือเซา ซื้อเลยนี่
<laughs> ครับ อันนี้ความสุข
เฮ้ยความสุขเลยเราเอาเบิดเรา
น่านเข้าอีกแล้วครับ โอ้โหเข้าอีกแล้วครับ โอ้ หายโรค
ไปถ่ายรูปไหมดู
เรียบร้อยครับ
เอาเอ็ดคือโยนนี่โทรศัพท์อยู่ไหนโอเค
ลำด้วยครับผมลำด้วยสุดท้ายครับ
โทรศัพท์อยู่นั้นเจ้ามีบ่
ไม่ <laughs>
ขึ้นเทิงกันไป
คือบ่เข้าเนาะอันสุดท้ายพี่น้องเลย เด้อเข้าแล้วครับ
1 2 3
บ่เป็นหยังครับเงินเฮาเหลือครับ โยนเงินเฮาเหลือครับ แต่ว่าก็เข้าไปแล้วครับ น่าเข้าอีกแล้วครับ
ไอโยนมันนี่เป็นหยังลงมีเอาตัวใดสิโยนลง
เอาเรียบร้อยครับ แลกเงินมา20 บาท เขาครบส่วนแล้วครับ โอ้บรรยากาศ
บ่ได้ว่ะก้มด้วยว่ะ
<laughs> ต้นไม้ครับ สุดยอดเลยครับ แกะสลัก รูปพระใส่หน้าผาครับเป็นผาเป็นหินครับผมหลายๆองค์ครับ มีหลวงปู่มั่นครูบาศรีวิชัยครับผม เนี่ยครับผมมักต้นนี้แหละครับ สุดยอดนี่ครับนี่ต้นนี้งามครับ นี่ตัวพญานาคป่ะเนี่ย อันนี้คือตัวพญานาคครับโอ้ สุดยอดเลยครับ อันนี้แผ่นหินนี่ก็มีรูปแกะสลัก เลยนี่ครับสุดยอดเลยครับ
บ่ได้ความรวยเลย นวล ว่าเป็นเซียนโยนหลุมเก่าอยู่นะ
ไม่เขาเบิดเลยเด้อ
กอกหลุมกอกหลุมมาเด้ซะแต่กอง แล้วเราลงไปนี่ปะ
ไป
ไปลงไปไป
ไปครับผมเราลงไปข้างล่างมาเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ บรรยากาศข้างบนครับต้นไม้ ไปครับลงไปชมข้างล่างต่อครับ นี่พี่น้อง สวยงามมากครับ นี่เป็นแบบเป็นอุโมงค์ครับผม เบิ่งพี่น้องเฟิร์นขึ้นเลยครับ เฟิร์นขึ้นครับความชุ่มชื้นครับ เย็นดีครับผมบรรยากาศเย็นดีครับ เขียวงามครับผม อันนี้บ้านผมก็สิแม่นต้นแสงอะครับ ต้นแสงจันทร์ ต้นไม้สวยงามครับเป็นเฟิร์น
โอ้ตามมาถ่ายรูปแม่ซักขนาด
ตรงนี้ถ่ายรูปสวยงามอีหลี สุดยอดครับต้นไม้เกาะอยู่หินเป็นดอกสวยงามครับ นี่คือลอดท้อง พญานาคครับผม ลอดท้องพญานาค สุดยอด ส่วนมากเพิ่นสิประดับประดาแบบเป็นเฟิร์นครับ นำพื้นนำหยังนี่เป็นเฟิร์น ต้นไม้ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีเย็น ร่มรื่นครับ นี่ครับ เป็นแผ่นหินแกะสลักครับผม แกะสลักเป็นรูป ต่างๆครับ สวยงามครับ สุดยอดครับ ต้องมาครับผมต้องมาพลาดบ่ได้ครับ ถ้าไปมาถึงสกลนครแล้วพลาดบ่ได้เด็ดขาดครับผม ไปแบ่งเครื่องไป ร่มรื่นครับผม ร่มรื่นดีมากครับ ตรงนี้เป็นศาลาครับผม ศาลาต้นไม้ใหญ่มาเฮ็ดครับ มาเฮ็ดเสาสุดยอดเลยครับ สวยงามครับ โอ้ต้นไม้แต่ละต้นเลย สุดยอดเลย นี่มีมุมกาแฟชิวๆครับผมให้นั่งครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ไม่ก็สุดยอดครับคลาสสิก แต่ละต้นแต่ละ ต้นไทรต้นหยังออกมาแต่ละต้นเนี่ยคลาสสิกครับผม สวยงามครับ ต้นไม้แต่ละต้นนี่อายุนี่50 ปีขึ้นครับที่เอามาประดับเป็นต้นไม้ใหญ่เลยครับ นี่ครับผมสุดยอดเลยครับ แต่ว่าแสงแดดก็สุดยอดด้วยกันครับ เป็นน้ำตกครับผม บรรยากาศข้างล่างครับชิลมากครับ โฮมไซครับผมเป็นร้านกาแฟครับผม บรรยากาศสุดยอดเลยครับ เป็นภูเขาครับผม นี่ก็เป็นทางบันไดลงครับผม คดเคี้ยวโอ้สุดยอดครับผมผู้ออกแบบ บันไดเหล็กอย่างดีครับ เอ๊ะมาจากข้างล่างบอกมาจากเทิงพุ่น สวยงาม บรรยากาศดีครับผมมีหม่องให้นั่ง แต่ละจุดเป็นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาครับผม โต๊ะนี่ก็เฮ็ดจากไม้ครับ เป็นหุ้มไม้หุ้มไหลครับผม นั่งชิวๆอันนี้ก็เป็นต้นผักกระโดนครับหุ้มผักกระโดนครับผม หลบมุมครับ หลบมุมเย็นสบายดีครับผม นี่ก็เป็นต้นเม็ก ต้นเม็กไงครับนี่ ต้นเม็กไงครับ นี่ครับหมากเริ่มมีหมากแล้วนี่หมากเม็กขาวๆ ผู้ใดรู้จักก็สิเคยกินพุ่นละครับผมก็เคยกินครับ หมากเม็กสีขาวๆครับ เห็นไหมครับ รสชาติก็คล้ายๆหมาก ชมพู่ครับ
โอ้ พระโกนนี่คืองามแต่ว่า
เป็นบันไดหลายชั้นลงมาครับ ต้นไม้หลายครับร่มรื่นครับ สุดยอดเลยครับบรรยากาศดีครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำครับเป็นสัดเป็นส่วน สุดยอดครับสวยงามครับ สุดยอดครับผม ตรงมาตรงมาครับผม มุมนี้เป็นมุมที่สวยครับผม นะครับ ยืนท่าอยู่ตรงนี้ เห็นเจดีย์พร้อมครับ สวยงามมากๆครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับ ไปพี่น้อง ไปจิบกาแฟกัน ชึบชึบ นี่ครับผม ร้านกาแฟครับบรรยากาศดีๆมากๆเลยครับ ชิลๆครับผม เห็นองค์เจดีย์ชัดเจนครับ หน้าผา มีโฮมไซต์ให้นั่งบรรยากาศสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวลงไปกับหน้าผาครับ
ใช่แล้วพาแล้วครับ
สวยงามครับผม
ตั้งนะครับ
เนี่ย ถ้ำผาแด่นเด่นชัดมากเลยครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ด้วยการจิบกาแฟที่บรรยากาศที่วัดภูผา วัดถ้ำผาแด่นครับผม ต้องมาชมครับต้องมาชมครับบรรยากาศดีๆครับผม ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ